สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที ดี มีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตข่าวประกันสังคมนะคะ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีสิทธิประโยชน์อะไรที่เพิ่มขึ้นบ้างนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะก็มี สี่ สิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นลายลักษณ์อักษรและก็ประกาศออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มโรงพยาบาล การรักษาโรคมะเร็ง การเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตร และการเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานนะคะ ซึ่งทั้งสี่ข้อมีรายละเอียดอะไรเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์แรกที่เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่ วินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งนะคะ ก็สามารถรักษาทุกโรงพยาบาลที่ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับประกันสังคมแล้วนะคะ ซึ่งเดิมเราก็รักษาเฉพาะโรงพยาบาลตามสิทธิ์นะคะ หากจะไปรักษาที่โรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ ก็ต้องมีหนังสือส่งตัวนะคะ แล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการทำเรื่องต่างๆนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ผู้ประกันตนที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ ก็สามารถรักษาได้ทุกโรงพยาบาลนะคะ ที่ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมนะคะ โดยทางประกันสังคมนะคะ ก็จะไปจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลที่ผู้ประกันตนเข้าไปรับการรักษานะคะ โดยก่อนเข้ารับการรักษาก็สอบถามรายละเอียดของโรงพยาบาลนะคะ โดยผู้ประกันตนไม่ต้องสำรองจ่ายตั้งแต่การรักษา ตรวจวินิจฉัยจนถึงขั้นการรักษาตัวนะคะ ซึ่งในระหว่างนั้นผู้ประกันตนที่รักษาที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์อาจจะปรึกษากับทางคุณหมอก่อนนะคะ ก่อนที่ย้ายโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องสอบถามรายละเอียดว่าโรงพยาบาลนั้นได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสำนักงานประกันสังคม สามารถทำการรักษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ก่อนการรักษาอีกครั้งหรือไม่นะคะ หรือไม่แน่ใจอาจจะโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กดหนึ่ง สำนักงานประกันสังคมนะคะ เพื่อให้ผู้ที่เข้ารับการรักษาโรคมะเร็งนะคะ ได้สบายใจว่าไม่ต้องไปสำรองจ่ายณโรงพยาบาลที่ย้ายไปนะคะ ซึ่งณปัจจุบันก็มีโรงพยาบาลค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้อีกครั้งหนึ่งกับโรงพยาบาลที่เรารักษาตามสิทธิ์ หรือที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้นะคะ สิทธิที่สองที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเพิ่มโรงพยาบาลประกันสังคมทั่วประเทศนะคะ อีกเจ็ดแห่งนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งโรงพยาบาลของรัฐสี่แห่งและก็โรงพยาบาลของเอกชนสามแห่งนะคะ ประกอบไปด้วยโรงพยาบาลจุฬาภรณ์กรุงเทพมหานครนะคะ โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โรงพยาบาลราชวิถีสองรังสิตจังหวัดปทุมธานี โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาสองจังหวัดชลบุรี และโรงพยาบาลราชธานีหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลที่เพิ่มเข้ามาอีกเจ็ดแห่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งในระหว่างนี้ผู้ประกันตนนะคะสามารถเปลี่ยนโรงพยาบาลได้นะคะ ซึ่งจะมีกำหนดสามารถเปลี่ยนโรงพยาบาลได้ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หากอยู่ระหว่างการตัดสินใจนะคะ ก็ ให้ดำเนินการภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อาจจะเปลี่ยนผ่านระบบออนไลน์นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus นะคะ หรือจะเข้าติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้นะคะ ต่อมาสิทธิประโยชน์ที่สามที่เพิ่มขึ้นก็คือเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ จากเดิมรับเดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ ก็เพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็มีการประกาศกฎกระทรวงออกมาอย่างชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจะ จ่ายในอัตราเหมาจ่ายนะคะ หนึ่งพัน บาทต่อบุตร หนึ่ง คนนะคะ คราวละไม่เกิน สาม คนนะคะ ในแต่ละครั้งที่เบิกตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปีนะคะ แต่สำหรับอัตรา หนึ่งพัน บาทนี้จะได้รับงวดแรกเมื่อไหร่นะคะ สิทธิ์สิทธิ์ในเดือนมกราคมนะคะ เราจะได้รับในเดือนเมษายน ดังนั้น อัตราเงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็จะได้รับเดือนแรกก็คือในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่รับเงินสงเคราะห์บุตรอยู่ในเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมนะคะ จังใช้อัตราเดิมที่ แปดร้อย บาท เดี๋ยวบางท่านเห็นว่ามีการปรับเพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ทำไมเดือนนี้ยังไม่ได้รับนะคะ เพราะทางประกันสังคมจะจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรย้อนไป สาม เดือนนะคะ ดังนั้นสิทธิ์ เงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาทจะได้รับเดือนแรกคือในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปและหลังจากนั้นก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ต่อมาสิทธิประโยชน์ที่สี่ก็คือเงินทดแทนจากสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเมื่อถูกเลิกจ้างนะคะ ขยับเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เรื่องดังกล่าวนะคะ ก็มีการประชุมบอร์ดในขั้นตอนสุดท้ายมีมติเห็นชอบแล้ว อยู่ระหว่างการออกประกาศออกมาอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรเพียงเท่านั้นนะคะ ซึ่งผู้ประกันตนนะคะ จากเดิมที่รับเงินว่างงานเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท กรณีที่ถูกเลิกจ้างนะคะ ก็ปรับเพิ่มเป็น เก้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ เป็นอัตราใหม่ แล้วก็สูงสุด สี่หมื่นห้าพัน บาท ก็ปรับเป็น ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สำหรับฐานเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เงินทดแทนต่อเดือนเดิมก็ได้รับ ห้าพัน ก็ปรับเพิ่มเป็นเดือนละ หกพัน บาทนะคะ แล้วก็สูงสุดต่อปีก็คือไม่เกิน สามหมื่นหกพัน บาท อันนี้คือสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเมื่อถูกเลิกจ้างนะคะ ส่วนกรณีลาออกเองนะคะ ยังได้รับอัตราเดิมคืออัตราร้อยละ สามสิบ ของฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็สรุป สี่ สิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นจากประกันสังคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคมะเร็งนะคะ ทุกโรงพยาบาลที่ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมโดยไม่ต้องสำรองค่าใช้จ่าย สำนักงานประกันสังคมจะไปดำเนินการจ่ายให้กับโรงพยาบาลที่เข้าร่วมนะคะ ผู้ประกันตนก็ไม่ต้องรักษาเฉพาะโรงพยาบาลตามสิทธิ์แล้วนะคะ และข้อข้อสองนะคะ การเพิ่มโรงพยาบาลอีกเจ็ดแห่งในปีนี้นะคะ สำหรับผู้ประกันตน ส่วนข้อสามก็คือการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทให้กับผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ และข้อสี่นะคะ การเพิ่มเงินทดแทนกรณีว่างงานจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ประกันตนที่ถูกเลิกจ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงสรุปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ